สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกครับ ดวงชะตาชีวิตท่านในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวที่โคจรสถิต ส่งผลสัมพันธ์กับลัคนาเกิดของท่านในรอบเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นเช่นไรก็มาดูการ วิเคราะห์ดวงกันเลยนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกครับ ดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกในช่วง ปลายเดือนมกราคมครับคือดาวอังคารครับ ดาวอังคารโคจรสถิตย้ายไปในราศี ธนูครับราศีธนูนะครับในราศีธนูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนครับส่วนดาวที่สัมพันธ์เล็งลัคนาเกิดของท่านครับที่ส่งผลทำมุมเก้าสิบองศาอยู่นี้ครับมีดาวสองดวงดาวราหูและดาวเกตครับ ดาวราหูดาวเกตมาเล็งลัคนาเกิดครับดาวราหูใกล้จะเคลื่อนย้ายครับ เมื่อดาวราหูใกล้จะเคลื่อนย้ายย่อมส่งผลให้ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ครับ ในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนนะครับก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะครับยังมีอุปสรรคกับดวงชะตาของท่านระวังปัญหาใหญ่ก็คือโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเรื่องของสุขภาพไม่ดีครับหรือเรื่องการทำธุรกิจการลงทุนในก็ตามครับไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขสมหวังเท่าที่ควรครับจะ ลงทุนร่วมหุ้นกับใครจะจะถูกคนต้มคนโกงคนหลอกคนทรยศคนหักหลังอยู่เรื่อยครับในรอบเดือนมกราคมจนถึงเดือน เมษายนครับควรระมัดระวังให้จงหนักครับส่วนเรื่องของการเงินครับ เรื่องของการเงินการทองในช่วงปลายเดือนมกราคมทำท่าน่าจะราบรื่นดีขึ้นมาบ้างนะครับเพราะดาวศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระนะครับดาวการเงินการทองนะครับย้ายดาวศุกร์ย้ายจากราศีมังกรมาในเรือนกระดุมพระนี่ครับย้ายมาจากครับ ย้ายมาในวันที่สิบเก้าครับวันที่สิบเก้าย้ายโคจรย้อนกลับมาในราศีกุดุมพระทำให้โชคลาภการเงินการทองก็ถือว่าราบรื่นดีครับจะได้การเงินการทองสภาพคล่องดีขึ้นนะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมครับส่วนเรื่องของชีวิตครอบครัวคู่ครองความรักนะครับช่วงนี้ก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะครับยังมีอุปสรรคอยู่ไม่ค่อยราบรื่นครับเพราะดาวราหูยังสถิตเล็งลัคนาเกิดอยู่ นะครับดาวราหูยังไม่เคลื่อนย้ายครับเมื่อดาวราหูยังไม่เคลื่อนย้ายย่อมทำให้เกิดอุปสรรคติดขัดในเรื่องของชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ครองชีวิตความรักหรือ มีคู่ครองเข้ามาพัวพันมากนะครับสำหรับในช่วงนี้ครับควรระมัดระวังครับ สมาชิกนะครับช่วงนี้ดาวราหูทำให้ท่านเกิดความมัวเมาหลงไหลในเรื่องของเพศตรงข้ามพอสมควรนะครับหรือเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงการพนันต่างๆครับควรระมัดระวังครับจะทำให้ท่านมีความล่มจมหายนะเกิดขึ้นนะครับที่เหลือครับหลังจากที่ดาวราหูใกล้จะเคลื่อนย้ายครับจะเคลื่อนย้ายไปในราศีเมษนะครับราศีเมษในช่วง หลังจากเดือนเมษาเป็นต้นไปครับดาวราหูจะย้ายส่งผลให้ในช่วงนี้รัศมีของดาวราหูถือว่าแรงครับองศาแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับทำให้มีอุปสรรคติดขัดพอสมควรนะครับส่วนเรื่องของอาชีพ ทำธุรกิจหน้าที่การงานครับดาวเจริญกัมมะปัต ปัตตนิวรณสุภกรรมะดาวอาทิตย์ดาวเจริญกัมมะช่วงนี้เกิดหน้าที่การงานก็ยอว่าถือว่ามั่นคงดีครับ นั่นคงดีอยู่ไม่มีปัญหาเรื่องส่วนเรื่องของลาภะโชคลาภครับ ลาภะโชคลาภดาวเจริญลาภะคือดาวพุธดาวพุธโคจรสถิตอยู่ในกระดุมพระนะครับโชคลาภการเงินการทองถือว่าสภาพคล่องเริ่มดีขึ้นครับปลายเดือนมกราคมครับนี่โดยรวมทั่วไปสำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิกนะครับมาดูทักษะ วันเกิดของแต่ละท่านครับย่อมส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตเป็นไปต่างๆแตกต่างกันไปอีกครับ มาไล่ตั้งแต่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ราศีพิจิกครับอาทิตย์เป็นบริวารครับ บริวารโคจรสถิตอยู่ในราศีมังกรซึ่งเป็นราศีสหัชชะครับดาวบริวารถือว่าตำแหน่งดีครับได้โยกหน้าอยู่ครับโยกหน้าถือว่าส่งผลดีครับเรื่องของ เพื่อนพรรคพวกเพื่อนฝูงถือว่าดีครับช่วงนี้บริวารไม่เสียนะครับไม่เสียทรัพย์ไม่เสียเงินเสียทองครับถือว่าบริวารเดินดีครับอายุครับ ดาวจันทร์คือดาวอายุโคจรเดินดีครับสุขภาพดีแข็งแรงดีไม่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับ ดาวเดชคือดาวอังคารตกกระดุมพระครับกระดุมพระคิดการทำการสิ่งใดครับยื่นคิดถึงเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องจะได้ดังใจคิดดังใจหวังของท่านนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีเช่นเดียวครับพุธคือสีครับส่งเสริมความเจริญความโชคดีเรื่องของการเงินการทองนะครับช่วงปลายเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีมูละครับดาวเสาร์คือดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับสงบนิ่งนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานเช่นเดียวครับ หน้าที่การงานมั่นคงดีครับหน้าที่การงานดีนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีดาวราหูคือดาวมนตรีครับเป็นดาวมนตรีเล็งและกันนาเกิดจะมีผู้อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลครับจะมีเพื่อนเก่าครับหรือว่าคนรักเก่าครับคนที่เคยลงทุนร่วมหุ้นเก่าๆโคจรย้อนกลับมาทำให้ท่านได้รับโชคลาภจากคนที่เคยร่วม ลงทุนร่วมหุ้นกันนะครับถ้าเป็นชีวิตของครอบครัวชีวิตความรักคือคนรักเก่าย้อนกลับมาหรือว่าถ้าเป็นนักลงทุนนะครับได้คนที่ร่วมงานเก่าๆโคจรย้อนกลับมาพบมาเจอมาเจอกันลงทุนร่วมกันนะครับว่าดาวมนตรีดีครับช่วงนี้ครับดาวมนตรีส่วนดาวกาลกินีครับดาวศุกร์เป็นกาลีครับตกเรือนกระดุมพระคุมทรัพย์เรื่องการเงินการทองสภาพคล่องการเงินการทองได้มา จ่ายไปครับได้มาจ่ายไปครับในช่วงปลายเดือนมกราคมที่เหลือนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารครับบริวารโคจรสถิตอยู่ในราศีของสุภะครับปฏิวารสุภะนะครับบริวารเดินดีครับบริวารไม่เสียครับไม่เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับบริวารไม่ทำความเสียหายเดือดร้อนครับหรือว่าช่วงนี้บริวารไม่เสียหายครับวันอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับอังคารคือดาวอายุตกอุดมพระสุขภาพแข็งแรงดีไม่เป็นปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชสนดาวเดชเช่นเดียวครับพุธคือเดชครับตกกระดุมพระครับพุธคือเดชตกกระดุมพระการเงินการทองสภาพคล่องเรียบราบรื่นดีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับเสาคือสีส่งเสริมเพื่อนเพื่อนฝูงสมาคมดีครับเพื่อนเป็นสีครับเราบอกเพื่อนนี่เพื่อนดีนะครับเรื่องนี้ครับเข้ามาทำให้ท่านในสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ครับวันอายุเดชสีมูละครับพฤหัสคือดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับสงบนิ่งอยู่กับที่ครับอุตสาหะที่การงานมั่นคงดีครับราหูคือดาวอุตสาหะครับหน้าที่การงานมั่นคงดีไม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครับอุตสาหะมนตรีครับดาวศุกร์คือดาวมนตรีครับดาวมนตรีตกเรือนกระดุมพระครับมีผู้ประถมค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองดีครับช่วงนี้นะครับปลายเดือนมกราคมครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นกาลีครับเราปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนนะครับ ระวังปัญหากับขัดแย้งกับเพื่อนนะครับเพื่อนคนสูงอายุดีครับคนที่อายุใกล้เคียงน้อยกว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับในช่วงนี้ครับควรระมัดระวังนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารครับราศีพิจิกครับอังคารเป็นบริวารครับดาวเจริญบริวารตกเดือนกระดุมพระครับบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภการเงินการทองได้จากข้าวของต่างๆครับถ้าท่านทำคิดจะทำการค้าขายสิ่งใดครับของตกค้างนะครับของที่ขายไม่ออกช่วงนี้หรือว่าบริวารเดินดีครับบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับช่วงนี้ครับสิ่งของต่างๆที่ทำท่านจะทำการค้าขายต่างๆขายออกไปก็ถือว่าปล่อยได้ครับตรงนี้ครับวานนะครับอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับเรื่องของอายุนะครับสุขภาพดีไม่เสียครับอายุไม่เสียครับอายุเดชส่วนดาวเสาร์คือเดชครับเดชตกเรือนสหัชชะเพื่อนเป็นเดชเดชส่งผลในทางทิศทางที่ดีครับอำนาจวาสนาดวงเพื่อนดีครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับพฤหัสคือสีส่งเสริมความเจริญความโชคดีวงศาคณญาติครับ ปัตตนิตนุกรุมพระสัจจพันธุวงศาคณญาติเป็นสีส่งเสริมความเจริญความโชคดีครับวันอายุเดชสีมูละ ราหูคือดาวมูละครับดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับยังสงบนิ่งอยู่ที่ครับอุตสาหะในที่การงานมั่นคงดีครับ ศุกร์คือดาวอุตสาหะการงานการเงินการทองดีครับในช่วงนี้ครับในช่วงปลายเดือนมกราคมอุตสาหะมนตรี อาทิตย์เป็นดาวมนตรีครับเพื่อนเป็นดาวมนตรีเพื่อนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมดีลงครับช่วงนี้ครับส่วนดาวกาลกินีครับจันทร์เป็นกาลีครับจันทร์เป็นกาลีไม่ส่งผลเต็มที่เต็มร้อยครับหรือว่าท่านที่เกิดในวันอังคารเป็นอีกวันหนึ่งครับถือว่าช่วงนี้นะครับช่วงปลายเดือนมกราคมถือว่ามีความราบรื่นสุขสมหวังดีครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับพุธเป็นบริวารครับบริวารโคจรสถิตอยู่ในราศี ราศีธนูเพิ่งเป็นราศีกระดุมพระการเงินการทองบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับช่วงนี้ครับบริวารไม่เสียหายครับอายุครับเสาคือดาวอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวพฤหัสคือเดชครับเดชเดินดีครับเดชไม่เสียครับแรงอำนาจวาสนาเดินดีครับช่วงนี้ครับเดชดี วันอายุเดชสีส่วนดาวสีราหูคือดาวสีครับดาวสีส่งเสริมความเจริญความโชคดีครับโชคดีในที่นี้การลงทุนธุรกิจลงหุ้นช่วงนี้คือว่าดาวสีส่งเสริมความเจริญมีผู้ประดามความจนช่วยเหลือเกื้อกูลเมื่อเพื่อนดีเข้ามาครับช่วงนี้ถือว่าราบรื่นดีครับวันอายุวันอายุเดชสีมูละครับสุขคือดาวมูละนะครับ มูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายครับมีหลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีครับช่วงนี้ครับไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไกลครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดาวอาทิตย์เป็นดาวอุตสาหะที่การงานมั่นคงดีครับช่วงนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องปกโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะครับอุตสาหะมนตรีครับจันทร์เป็นดาวมนตรีดาวมนตรีครับมีผู้ประทับความจนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับช่วงนี้ครับมีคนอนุเคราะห์สงเคราะห์ดีครับส่วนดาวกาลีอังคารเป็นกาลีครับกาลีตกเรือนกระดุมพระระวังปัญหาเรื่องของการเงินการทองสภาพคล่องรักษาไม่อยู่ครับได้มากแค่มากได้มากใจมากครับ ในรอบเดือนมกราคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารดาวบริวารโคจรสถิตอยู่เรือนของสหัชราศีมังกรบริวารคือเพื่อนครับเพื่อนบริวารช่วงนี้ดาวบริวารเดินดีเพื่อนฝูงดีครับจะมีปัญหาเรื่อง ไม่มีปัญหาเรื่องขัดแย้งครับเพื่อนเดินดีครับวันอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับบริวารอายุเดชส่วนดาวราหูคือเดชเดชเล็งลัคนาเกิด มีพลังอำนาจส่งเสริมดีครับทำการสิ่งใดก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ดีครับเพื่อมีจะชนะความสำเร็จนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับสุขคือสีเรื่องของการเงินการทองช่วงนี้ดีครับราบรื่นดีครับหมุนคล่องครับ ตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงสิ้นเดือนครับหมุนคล่องสภาพคล่องดีครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละครับดาวมูละนะครับอาทิตย์คือดาวมูละตกสัญชาได้เพื่อนฝูงได้ได้ได้เพื่อนสมาคมดีครับช่วงนี้ครับได้เพื่อนดีครับมั่นคงดีครับช่วงนี้ครับเพื่อนเป็นหลักทรัพย์หลักฐานให้นะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน มั่นคงดีครับไม่มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานครับอย่างสงบนิ่งครับอุตสาหะมนตรีครับ อังคารเป็นดาวมนตรีนะครับมีผู้ประทับค้ำจุนคอยช่วยเหลือเรื่องของการเงินการทองครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีครับพุธเป็นกาลีกินีตกกระดุมพระนะครับกระดุมพระการเงินการทองได้มาจ่ายไปครับช่วงนี้ครับถือว่าสภาพคล่องหมุนได้ครับแต่รักษาไม่ได้ไม่เหลือไม่อยู่ครับในรอบเดือนมกราคมที่เหลือครับนี่คือท่านที่เกิดวันเสาร์ครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับพฤหัสเป็นบริวารครับบริวารโคจรสถิตอยู่ในราศี กุมครับซึ่งเป็นราศีคันธุครับวงศาคณาญาติบริวารพวกพ้องดีครับช่วงนี้บริวารไม่เสียครับไม่เสียทรัพย์ไม่เสียเงินเสียทองไม่เสียของรักครับถือว่าเดือนดีครับบริวารนะครับ อายุครับสุขภาพแข็งแรงดีครับช่วงนี้ครับสุขภาพราหูเป็นดาวอายุเล็งลัคนาเกิดถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชสนดาวเดชครับสุขคือเดชเดชเดินดีครับไม่เสียหายครับเดชดีพลังอำนาจวาสนาดีครับพลังอำนาจทำการสิ่งใดก็จะฝ่าฟันไปได้ด้วยเรื่องของการเงินการทองดีครับราบรื่นดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับอาทิตย์คือสีครับส่งเสริมเพื่อนฝูงดีครับช่วงนี้เพื่อนเป็นสีเพื่อนเป็นสีคอยส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านมีความโชคดีครับบริวารอายุเดชสีมูละ อังจันทร์เป็นดาวมูละครับตกเรือนของสุภะไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไม่มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ไม่มีเกณฑ์เปลี่ยนหน้าที่การงานครับสงบนิ่งนะครับวันอายุเดช บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานมั่นคงดีครับตรงนี้อุตสาหะดีครับ ไม่มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานครับยังราบรื่นดีครับอุตสาหมนตรีครับ พุธเป็นดาวมนตรีครับดาวมนตรีตกกระดมพระครับเพื่อนเพื่อนฝูงนะครับมีผู้ประถมค้ำจุนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องการเงินการทองนะครับดีครับในรอบเดือนมกราคมที่เหลือครับส่วนดาวเสาร์เป็นกาลกินีครับลองปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนเพื่อนเป็นกาลีเพื่อนชาย ลองปัญหาขัดแย้งขัดใจกับเพื่อนชายส่วนเพื่อนหญิงดีครับช่วงนี้ครับในรอบเดือนมกราคมที่เหลือครับนี่เป็นการวิเคราะห์ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันราหูพุธกลางคืนครับพุธราคืนราหูเป็นบริวารบริวารลงตกในเรือนของปัตตนินะครับได้คู่หุ้นส่วนได้ข้าวได้ของนะครับบริวารเดือนดีหรือว่าได้คู่ครองครับในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษาครับบริวารเดือนดีครับช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับ ไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชสุนดาวเดชอาทิตย์คือเดชส่งเสริมเรื่องความโชคดีครับเพื่อนเป็นเดชนะเพื่อนเป็นเดชพลังอำนาจวาสนาดวงดีครับได้เพื่อนดีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีจันทร์คือสีส่งเสริมความเจริญความโชคดีพอสมควรนะครับในรอบเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีมูละนะครับอาทิตย์อังคารคือดาวมูละนะครับตกคุมทรัพย์ได้มูละหลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไม่ย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีเกณฑ์นะครับช่วงนี้สงบนิ่งอยู่กับที่ครับวัน วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานมั่นคงดีครับพุธคือดาวอุตสาหะตกกระดุมพระครับหน้าที่การงานการเงินการทองสภาพคล่องดีครับส่วนดาวอุตสาหะมนตรีเสาร์คือดาวมนตรีมีเพื่อนอุปถัมภ์ความจุนเพื่อนชายอุปถัมภ์ความจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับในรอบเดือนมกราคมที่แล้วครับส่วนดาวกาลีพฤหัสเป็นกาลีครับดาวผู้หลักผู้ใหญ่วงศาคณาญาติเป็นกาลีมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่กับระดับหัวหน้าครับในช่วงเดือนมกราคมคนระมัดระวังนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ราศีพิจิกครับศุกร์เป็นบริวารครับบริวารตกกระดุมพระคุมทรัพย์บริวารให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับ ช่วงนี้ครับคิดจะทำการสิ่งใดครับธุรกิจการค้าการขายของตกค้างของที่ขายไม่ออกช่วงนี้ถือว่าเดินดีครับมีคนมาสนใจสนับสนุนดีครับถ้าเป็นนัก ทำธุรกิจการการค้าครับถ้าเป็นนักลงทุนหรือว่าคู่หุ้นส่วนนะครับจะได้สิ่งของเก่าๆเข้ามา ได้ได้สิ่งเก่าๆเข้ามาในรอบเดือนมกราคมที่เหลือครับวันอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับ เรื่องของอายุสุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวจันทร์คือเดชเดชเดือนนี้ครับพลังอำนาจวาสนาดีเดชไม่เสียหายครับทำการสิ่งใดก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับวันอายุเดชสีอังคารคือสีครับส่งเสริมความสำเร็จความโชคดีเรื่องของการเงินการทองสภาพคล่องดีครับในรอบเดือนมกราคมที่เหลือครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวพุธคือดาวมูละครับได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีครับช่วงนี้ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางเปลี่ยนแปลงนะครับสงบนิ่งนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานมั่นคงดีครับเสาร์คือดาวอุตสาหะมั่นคงดีไม่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครับอุตสาหะมนตรีครับพฤหัสเป็นดาวมนตรีตกเรือนพันธุวงศาคณาญาติอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับส่วนดาวกาลีราหูเป็นกาลีครับดาวราหูเป็นกาลีตกในเรือนของปัตตานีจะตกในเรือนของปัตตานีคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยาควรระมัดระวังครับจะถูกคนคิดทรยศทางหลังต้มโกงเบี้ยวนะครับในช่วงเดือนมกราคมที่เหลือครับการลงทุนสิ่งใดก็ตามการลงทุนธุรกิจร่วมทุนการลงทุนทำธุรกิจร่วมหุ้นกับใครก็ตามในช่วงนี้ครับดาวราหูสถิตเป็นกาลีอย่าถูกเขาทรยศหักหลังนะครับใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องรองปัญหาเรื่องคดีความนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับนี่คือเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกทั้งแปดวันครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันเสาร์พฤหัสราหูและวันศุกร์ครับผมมีข้อวิจารณ์ให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในเรื่องของดวงชะตาชีวิตในรอบเดือนมกราคมครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกในรอบเดือนมกราคมนะครับให้ท่านได้ติดตามรับทราบข้อมูลของดวงชะตาของท่านในรอบเดือนมกราคมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปราศีต่อไปครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับมีความสุขมีความโชคดีทุกคนนะครับประกอบอาชีพทำธุรกิจในการงานสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จความโชคดีครับการเงินการทองไหลมาเทมาทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ